เอาละครับท่านผู้ชมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับผมนะครับผมท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Nolsyln อีกเช่นเคยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราอยู่ในเกมชื่อว่า HUNTED นะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ผมจะอธิบายสั้นๆว่าเป็นเกมแนว ไล่ล่ากันนะครับผมนะซึ่งมันจะมีเวลากำหนดประมาณ 4-5 นาทีประมาณนี้ผมก็200กว่าวินะก็ค่อนข้างนานเหมือนกันซึ่งให้เราไปซ่อนนะหรือว่าต้องวิ่งหนีฆาตกรนะฮะถ้าสมมติเวลาหมดเราก็จะได้ปืนมายิงฆาตกรนะซึ่งทุกคนน่าจะเข้าใจนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วผมก็บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างนานมากๆครับผม ซึ่งก็จะมีคนเล่นค่อนข้างน้อยอะ แบบนี้ก็จะมีเยอะแยะไปหมดนะฮะบอกเลยว่า เดซลตีแน่นอนนะผมสำหรับเกมนี้นะ ผมจะไปดูพาไปดู gameplay คร่าวๆนะฮะ ปะนี่คือหน้าของ Slasher นะฮะนี่ ก็ต้องหาทางด้านของนี้ผมคือต้องยิงนะฮะ บอกเลยว่า ต้องยิงหลายนัดหรือว่าบางครั้งถ้ามีการฮิวกันเกิดขึ้นก็บอกเลยว่าค่อนข้างยากนะเกมนี้ ต้องเล่นดีๆฮะ มา แต่ละที่ก็จะมีที่ซ่อนออกมานะท่านผู้ชม โอ้ แต่มันหาที่ซ่อนยากมากเลยนะถ้าไม่เนียนจริงอะ โอเคท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจแล้วผมนะงั้นผมตัดเลยแล้วกันนะโอเคป่ะเจอกันตอนเข้าเกมทีบ๊ายบายติดเจอกันอีกที โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเกมแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะ มา ก็เมื่อกี้ Slasher ก็ win ไปนะเพราะว่าผมว่า map ในตึกในตึกเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะซึ่งมันมีโอกาสที่จะหาค่อนข้างยากนะในตึกอันนี้เป็น map farmhouse นะบอกเลยว่ามัน map farmhouse นะฮะ ซึ่งผมชอบแบบนี้มากเลยนะมันมีวิธีซ่อนอยู่นะ มาดูกันว่าผมจะได้เป็นอะไรนะฮะมาดูกัน ผมได้เป็นทางด้านของHUNTED วเยเค ซึ่งด่านนี้นะผมทางด้านของ Slasher เนี่ยจะเกิดในโรงนาเนาะ โอเคผม บอกเลยว่า เราพยายามอย่าเข้าไปในโรงนาดีกว่านะ เพื่อความสดใสในชีวิตนะฮะแล้วกูจะปิดไฟยังไงเนี่ย โอเคผม ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผม จะเนียนให้มากที่สุดนะ ครับ นั่นคือ Slasher นะ โอเคผมต้องเนียนให้มากที่สุดนะ มีคนตายมากแล้วตอนนี้ มันมีที่จุก Slasher เหมือนกันนะเกมนี้ มันจะมีหลายที่ที่มันเนียนมากๆผม ถ้ามันจะเป็นที่ที่นักเล่นมือใหม่ไม่ค่อยจะรู้นะ โอเคผมจะรอประมาณ100 กว่าวินะฮะ ผมจะเอาปืนมายิงมัน แต่ตอนนี้ผมต้องภาวนาว่าให้เพื่อนนะฮะเนี่ยผมเราสามารถดูเพื่อนได้นะว่ามีใครตายไปแล้วบ้างเห็นไหม ตอนนี้เหลือประมาณ4คนนะโดยประมาณเฮ้ยใช่ครับผม4คนโดยประมาณ โอเค ตอนนี้ต้องใจเย็นนะ เห็นไหมครับ เกมนี้พยายามนะ ถ้าปิดไฟเดินได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆผม เขาไม่เดินมาเช็คตรงผมวะ โอเคผม ตอนนี้เพื่อนจุกนะ เห็นไหมมันมีที่จุกอยู่นะ แต่เวลาจุกจะขึ้นไปชั้นบนนะ หมายถึงแบบบ้านเนี่ยอย่าขึ้นไปชั้นบนฮะ แต่มันจุกบนฟาร์มเฮาส์ได้นะ สีแดงๆน่ะ มันจุกได้นะ ตอนนี้30กว่าวิแต่เพื่อนเรายังรอดทุกคน ตอนนี้มันไม่เห็นผมว่าทุกคน โอ้ย ไอ้ตุ๊กตุ่นนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ผมลืมถอดมั้ง เกมตอนนี้70วินะ เหลือประมาณ2คนนะทุกคน โอ้ย ผมคิดว่าเกมนี้มันควรปรับเวลาหน่อยนะ เพราะว่ามัน ไม่แฟร์กับผู้เล่นด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ เฮ้ย มันไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ ไอ้ตรงนี้มันเป็นนักเล่นมือใหม่หรือเปล่าถึงไม่รู้ที่ซ่อนตรงเนี้ย แต่นักเล่นมือเก่านี่แบบถ้าแบบมือเก่าๆเนี่ย บอกเลยว่าที่นี่เป็นที่ที่แบบว่าคุณต้องมาหาที่แรกนะฮะ บอกเลย ตอนนี้ผม ค่อนข้าง ไม่ค่อยเนียนแล้วฮะตอนนี้ แต่คนนี้ผมเหมือนจะ ลุกลี้ลุกลนนะฮะ20 กว่าวิฮะ เฮ้ย ให้เพื่อนจุกฮะ ตอนนี้คือใกล้มากฮะ <laughs> กูทำอะไรอยู่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผม ผมว่าผมวิ่งดีกว่าวะ วิธีจุกฮะ2 วิวะ10 วิ มาดิสัสมึงเฟี้ยวมากใช่ไหมมึงเฟี้ยวใช่ไหมเฟี้ยวมากใช่ไหมมึงเฟี้ยวเหรอเฮ้ย เฟี้ยวเหรอเฮ้ยเฟี้ยวไงเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอสัส ยิงซ้ำไหมนี่นี่หงุดหงิดว่ะเป็นยังไงครับผมท่านผู้ชมบอกแล้ว ความเนียนเป็นเรื่องของปีศาจเว้ย yeah <laughs> บอกแล้วความเนียนเป็นเรื่องปีศาจด้วยผมมาดิครับ บอกเลยว่ามันมากเกมนี้ <laughs> เนี่ยผมก็คนที่ฆ่าก็เป็นทางหน้าของผมแล้วก็เพื่อนเนาะ ก็มันก็ธรรมดาทุกคนก็ไม่ได้ตึงนะ <laughs> บอกเลยเล่นมันมากเกมนี้แต่เราต้องรีบไปโหวตแมปนะ ต้องดูก่อนเล่นแมปอะไรฮะ อ๋อแบบนี้แมปอะไรเนี่ยอ๋อ Murder House อ๋อ Murder House ก็มันนะบอกเลย แต่ผมจะเอาเพชรออกนะ มันเกะกะมากเลยตอนเนี้ยโอเค Murder House ที่เป็นมันมีที่ซ่อนอยู่ที่มันมีที่ซ่อนลับอยู่ทุกคนอันนี้ผมขอบอกเลย <laughs> มันมีที่ซ่อนลับอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ซ่อนลับตรงนี้เป็นแบบมือเก่าแบบมือแบบที่เล่น Roblox แรกๆต้องรู้ว่าเอ้าที่เดิมเลยเหรอ เฮียไม่มันแล้ว มันจะรู้ที่ซ่อนผมมั้ยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะเราจุกได้นะ ผมว่ามันจะไม่รู้นะว่าผมอยู่ไหนอะ โอเค โอเคเหมือนจะมีเพื่อนมาหลบกับเรานะฮะ ปุ๊บโอเคผมจะไม่เปิดไฟเลยนะเห็นไหมมีเพื่อนเราตกหลบเต็มเลย เฮ้ยมันใช้ machete เหรอ machete ผมไม่เล่นนะ ไม่คุ้มนะ machete ฟันเดียวตายนะทุกคน machete ว่ะเฮียตายหมู่แน่พวกมึงตายหมู่แน่ไอ้ทัด machete มา เหมือนมันยังไม่เห็นฮะ machete ไม่คุ้มนะบอกเลย แต่เพื่อนเราเนียนว่ะ ใจเย็นเพื่อน ตอนนี้ ผมกำลังเนียนนะ ผมว่ากีตาร์ผมไม่ผูกอ๋อมันไม่ได้ติดกีตาร์ด้วยนะมันไม่ติดทางด้านของ backpack เราพวกเรานะ หรือเพื่อนเราเนียนว่าไอ้นี่มันเนียนทุกคน เหี้ยเอ้ยหัวใจสั่นหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีจริงๆนะเกมนี้ไม่ต่างกับ Survive the Night เลยสัตว์แต่มันกว่านะเราสามารถสวนฆาตกรได้บอกเลยว่ามันนะเกมนี้ สุดยอดนะ แม่งฟันมั่วเลยวะ ถ้าเกมนี้ใส่หูฟังได้ก็ควรใส่หูฟังนะมันจะแบบได้ยินเสียงว่ามันมาทางซ้ายหรือทางขวานะฮะอ่าฮะเป็นเทคนิคแนะนำนะแนะนำชิวๆชิวชิวสกาดาวชิวอ้าว มาเลยครับผม มันคนนี้จะยังไม่รู้ที่ซ่อนลับของวัยเก่านะฮะ <laughs> เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มาโอ้โหไม่ทันนะว่ะไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลยว่ะเกมเมื่อกี้ แม่เสียดายจริงๆครับผมท่านผู้ชมอ้าวแพ้เลยเหรอ แพ้เลยเหี้ยโอ้โห ผมบอกแล้ว machete นี่เป็นการเสี่ยงนะมันไม่คุ้มเลยนะ machete มันยากมากที่จะรับมือแต่ map เมื่อกี้ผมว่า machete มันไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ผมต้องไปโหวต map ว่าไม่เอาเอา map อื่นไป อันนี้อะไรอะ Spaceship ไม่เอาอะ Murder House ดิ Murder House โอ้เพื่อนมาเล่น Murder House เลยเอานี้ก็ได้ Spaceship นี่มันจะเป็นแนวการปิดประตูนะครับปิดประตูล็อกฆาตกรอย่างนี้ได้มันจะเปิดปิดประตูได้นะแบบนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยเซียนว่ะด่านเนี้ยผมเซียน Murder House นะฮะ <laughs> เจงมันมีที่ซ่อนลับอยู่ แต่แล้วแต่ ได้หมดอะตอนนี้ก็ได้หมดอะถ้าสดชื่นถ้าสดชื่นนะฮะ ซอโซ่สดชื่นไอ้เหี้ย ขอเป็นฆาตกรได้ป่ะด่านเนี้ย กูชอบว่ะ อ้าว HUNTED อีกแล้วว่ะท่านผู้ชมฮะ แต่มันจะนับเวลาอยู่เนาะ ซึ่งบอกเลยแบบนี้จุกง่ายฮะ มันต้องพยายามจุกนะฮะแบบนี้มันซ่อนแบบ 100% ไม่ได้เห็นไหมมันจะปีนช่องแอร์เพื่อให้จุกได้นะฮะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าฆาตกรมันมาจากไหนเห็นไหมมันจะเปิดประตูได้เห็นไหม ครับ ใครเนี่ยเหี้ยตกใจหมด เห็นไหมมันจะเป็นทางเชื่อมค่อนข้างเชื่อมเลยเนาะซึ่งเราควรเปิดประตูไว้ฮะจริง ครับเราควรเปิดประตูไว้เนาะ จะดูนะว่าฆาตกรทางไหนนะ คือนี่ผมจะเห็นหมดเลยนะที่ตรงนี้ เนี่ยผม มาว่ะแม่งมาแม่งมากูไปไหนดี ไปไหนดี สวนกระแสทารา อู้ไม่เนียนว่ะไอ้เหี้ยมันยากไปอะแมปเนี้ย อู้มันแล้วมันเวลานานมากนะคน โอ้โหยากว่ะไอ้เหี้ยแมปเนี้ยเอาแพ้เลยป่ะก็ยังมีคนรอดป่ะ มันต้องจู้กับแมปนี้จริง ถ้าอยู่เฉยก็ตายอยู่ดีฮะบอกเลย มันจะมีที่หนึ่งที่มันหลบได้นะไอ้นี่ไม่เนียนว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้ก็เนียนกันนะ <laughs> แต่ละคนไอ้สัตว์ มาเชเต้ผมไม่ชอบเลยว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยนี่แม่งนกทรงหัวป่ะดิ อ๋อ มันจะใช่ฮะ ดักลูดว่ะ หมู่คนที่จะเล่นเป็นนะเขาแบบทุกซอกทุกมุมจริงว่ะ สุดจริง โอเคเราไปรับชมเกมต่อไปเลยกันนะตัดเลยตัด โอเคทุกคนตอนนี้ก็ HUNTED ก็ win นะฮะซึ่งผมตายว่ะไอ้เหี้ยผมคิดว่าผมน่าจะรู้ trick ผมรู้ trick แล้วคือเราพยายามจะอยู่เฉยๆมากๆเกินไปครับผม Murder House ดิ ดันยอดเหรอเอาเฮ้ยยอดเอ้ยไม่เอา machete แม่นมันเป็น machete ฮะไม่เอาผมไม่ชอบ machete เลยว่ะจริงๆอันนี้ Home Street มันจะมันไหมเนี่ย Home Street นะผม Home Street Drill Slasher Chance เฮ้ยผมมี Slasher Chance ที่ห้องอันดับ2เลยนะ เฮ้ยผมอาจจะเป็น Slasher นะ โอ้โหมาดีซาดกูได้เป็น Slasher เลยมึงตายซาด บอกเลยใครนะ เปรี้ยวมากใช่ไหมสัตว์เกมนี้มันฆ่ากูใช่ไหม ไม่ไหวแล้วว่ะเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องนะฮะบอกเลยก็มาดิครับท่านผู้ชมนะครับผม บอกเลยผมจะใช้ FPS นะ เพื่อความเมามันนะ
ช่วงนี้ขยี้อยู่ให้แหลก
อ้าวยังไงหนูยังไงเฮ้ย โดดเอาไอ้เหี้ยนี่โดดไอ้เหี้ยนี่เล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะ ยิงไม่โดนเหรอ อ๋อมันต้องยิงระยะนี้หรือเปล่า เล่นไอ้เหี้ยนี่แม่งเฮ้ยผมยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยเล่นโทรศัพท์แม่งยากกว่าอย่างที่คิดเลยเนี่ย ใส่ยัง เอาให้โอกาสให้โอกาสอ่ะยังไงรอดเปล่า เข้ามาสวนเหรอเฮ้ยเอ้าไม่ยิงว่าวว่ะ ยิงว่าวว่ะ เอาก็มาเอ้ยกว่าจะโดนไอ้เหี้ยอ๋อมันต้องลงตรงตัวเฮ้ยผมเล่นโทรศัพท์นะค่อนข้างยากทุกคน ตรงๆเลยเอายังไงอะยังไงเฮ้ยเอา สวนสายสวนกระแสทาราสวนกระแสทาราไม่ละมึง ผมมีเวลาอีกประมาณ2 นาทีนะ ตอนนี้เหลือไม่น่าจะเยอะอยู่แหละ อ้าฮะอ้าฮะอ้าฮะยังไงจ๊ะยังไงสิยังไงอ้าวกวนตีนด้วยกวนตีนกวนตีนซะด้วย กวนตีนโอ้โหอยู่กันเป็นดงเลยมึงดงสารแหน่เลยสัสดงสารแหน่ดงสารแหน่ยิงไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนดงสารแหน่เลยมึง วงแตกอะวงแตกไอ้สัส <laughs> แม่งกูว่าทำไมมันปิดรัวจังวะเมื่อกี้เห็นไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับเมื่อกี้เห็นครับ ยังไงสิ ยังไงสิ <laughs> กูเปิดประตูไม่ออก อ้าวเฮ้ยตายหมดยังอ๋ออีกคนนึงฮะ เฮ้ยมันเปิดประตูไม่ออกอะ เอ้า ออกแล้วมาผมยังไงสิ ยังไงสิยังไงสิยังไงสิ น้องสาว น้องสาวฮะ บอกเลยว่าจะเนียนไปแค่ไหนก็ไม่สามารถพ้นตาพี่ได้หรอกน้องบอกตรงๆนะที่นี้เลยครับผม นะ ใครมันจะเนียนสายตาพี่ไปได้วะน้องจริง วิธีนะคือค้นทุกห้องนะ อ้าวมีห้องใต้ดินหรือเปล่าเนาะ ไม่มีนะ ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะอีกประมาณ1นาทีประมาณ50วินะฮะ มันจะได้ปืนนะฮะซึ่งผมว่าผมไม่น่าจะสู้มันได้ว่ะ เฮ้ยฮะศูนย์กระแสดารายังไงนะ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 หมดตี้เปล่าหมดตี้ป่ะหนูหมดปะครับ ก็หมดตี้ดิครับท่านผู้ชม บอกแล้วเลือดพี่มันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้ตึงๆไปครับผมมาดิครับ บอกเลยดงสารแหน่ <laughs> ดงสารแหน่ไปแล้ว หมดตี้ครับผมภายในแค่ไม่กี่นาทีภายในแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะผมประมาณ2นาทีนั้นเฮ้ยประมาณ2นาที30วิที่ผมใช้เวลานะ ก็บอกเลยครับผมว่ามันตึงเกินไปฮะเห็นไหม มันจะมีโอกาสที่เราเป็นฆาตกรเนาะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะก็อยากใครมีในแบบแนะนำก็มาเล่นกันมา แนะนำกันได้ซึ่งผมอาจจะมีไลฟ์สดนะไลฟ์สดเล่น Specter ด้วยกันโอเคป่ะโอเคเกมนี้ก็ปิดก่อนโอเคพี่คลิปใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันวัยรุ่น see you bro bye bye จากเดี๋ยวจากไปด้วยหน้าพี่ Nolsyln นะ นี่โคตรหล่อไปละ see you bro bye bye.
When I'm over all the songs beside you, and the words won't be enough. And you won't need to know our names or our faces, but we'll carry on for us. Underneath the